โอ้ เลอะเลยในน้ำ โอ้โหโอ้กระสวยตกโอ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว โดนแล้วโดนแล้ว ไกลโอ้โห มันเลื้อยมา มันเลื้อยมาเลื้อยมันลึกมากเลยทุกคน โอ้โหนั่นนั่นโอ้ เฮ้ยหลุด โอ้ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไม่
ครับผม
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ สวัสดีช่างตรีนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นช่างตรีนะครับเป็นช่างทำปืนนะครับช่างเนาะ
ครับผม
เป็นช่างทำปืนช่างตรีลุ่มน้ำลำตะคองนะครับ วันนี้ก็ผมกับช่างก็ได้มาออกหมายนะครับเนาะ ก็ช่างก็จะมีเรือบันไดของช่างนะครับแล้วก็จะมีของผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองดูเป็นหมายปลากายเนาะช่างเนาะ
ครับ
ปลากายปลานิลปลาชะโดประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมกับช่างนะครับก็จะ ล่องเรือบันไดผมจะให้ทุกคนดูตัวอย่างของ เรือของช่างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับผมก็ของช่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นทุ่นนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาตรงนู้นเนาะช่างเนาะอย่างละลูกแล้วก็ตรงกลางนี้อีกสี่ลูกโดยที่ไม่ต้องใช้เรือเหมือนของผมเลย
ครับ ครับใช้ทุ่นเป็นเรือ
ใช้ใช้ทุ่นเป็นเรือแทน ก็จะมีข้างละหนึ่งแล้วก็ตรงกลางนี้อีกสี่ลูก ครับส่วนของผมก็จะเป็นเรือแล้วก็ทุ่นประกอบข้างสี่ลูกของผมสูงสี่เมตรของช่างก็สูงสี่เมตรเหมือนกันแต่ว่าคุณสมบัติของเขาคือทุ่นมันยาวยาวกว่าของผมเนาะ
ครับ
มันก็เลยรับน้ำหนักได้เยอะ ครับก็ เดี๋ยวเราก็จะ ไปลองดูนะครับช่างเนาะ
ครับผม
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับหมายวันนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณช่วงเก้าโมงช่างเนาะ
ครับ
มันเก้าโมงซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับไปเดี๋ยวผมกับช่างจะล่องเรือไปแล้วก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับว่าผลงานของเรา จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอชมดูกันนะครับผม ปลาช่อน ยิงลอดท้อง ปลาช่อนปลาช่อน ไซโลเนี่ยแหละ เฮ้ยไม่ทันอะ เผื่อเยอะไปหน่อย ปาด ไม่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  ยอดเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ยอดตามนี้เลยนะครับลองพิจารณาดูก่อนนะครับผม กระสวยตกโอ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ มันเล่อเลยผมเห็นเงาเงาอยู่ มันลากสายผมไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มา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  เดี๋ยวดูก่อน โอ้ โอ้โห ไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะ แต่เห็นเงาเงาอยู่อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดึงก่อน ดึงก่อนนะ ไม่รู้ไซส์ไหน ตื่นเต้นนะตื่นเต้น โอ้อยู่ตรงนู้น โอ้ฟองเต็มเลย เดี๋ยว มันอยู่ลึกเลยอ่ะนี่ผมเผื่อเยอะนี่ <laughs> เผื่อเยอะไม่รู้กล้องจับได้เปล่า โอ้โหมันว่ายไปนู่นเลย เดี๋ยวค่อยดึงอ่ะ โอ้ไปคาไม้นั้นไว้ เดี๋ยวลองดูลองดู ผมไม่รู้นะว่าไซส์ไหนนะครับนี่ โอ้โห โอ้โหคุณเต็มเลย ทุกคน เอาไม้หลุดแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูโอ้โห มันเอาไปพันกับไม้ครับ โอ้ยน่าจะโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เบื่อเยอะมากนะนี่ โอ้ชิบหาย ตัวมันโคตรใหญ่ ตัวมันโคตรใหญ่ เดี๋ยว ลูกดอกงอเลยโอ้โหโอ้ มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทำไงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆนะ อุ้ย อืม โอ้ เจ๋เหลียงแล้วงานนี้ เห็นเขาจับแบบนี้นะ โอ้ได้ตัวแล้ว โอ้ โอ้ ได้ตัวแล้ว ปลากายใหญ่นะครับนี่ ใหญ่ โอ้ย ใหญ่เลยทุกคน โอ้โห มันคือมันจะขึ้นจะขึ้นแต่ว่ามันเห็นผมอ่ะ มันก็เลยไม่กล้าขึ้นอ่ะ ดูครับนี่ โอ้โห ใหญ่เลย โอ้ ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับนี่ โอ้โห ผมว่านะครับไม่น่าต่ำกว่าสามแน่นอนนะตัวเนี้ย มันเห็นผมแล้วก็มัน จะขึ้นมาเนาะมันจะกำลังจะขึ้นมาแต่ที่มันเห็นผมมันก็เลยชะลอมันชะลอน่ะอยู่ห่างประมาณเป็นเมตรน่ะ ผมเผลอเกือบสองเมตรนะครับนี่ <laughs> โดนแต่ไม่ทะลุนะครับผมถอดลูกดอกออกแล้วเพราะว่ามันอันตรายอะ โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนเอ้ยขอบคุณมากๆเลย อืม สุดยอดแจ๋วมากๆเลยครับ เป็นปลากายตัวที่สองของปีของผมเลยนะครับก็ถือว่า สุดยอดมากแล้วก็คุ้มค่าจริงๆเลยครับ โหเอาซะแบบกระสวยผมหมดหลอดเลยนะครับนี่ กระสวยตกน้ำหมดเลยโอ้แปลงยิงปุ๊บดึงปั๊บกระสวยล่วงมือแล้วอุ้ย ใหญ่ คุ้มค่าเลยอะแต่ว่าเล็กกว่าตัวก่อนที่ผมยิงครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยขอพูดนานหน่อยนะครับ สุดยอดครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับสามารถกดไลค์เพื่อให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยกับ ผมแล้วก็เข้ามาติดตามให้กำลังใจกับผมและลูกๆเลยมา ช่างตรีก็อยู่นู่นนะครับเดี๋ยวผมก็เคลียร์ปลาเรียบร้อยเดี๋ยวเราลงไปนั่งต่อสักครู่ว่าจะฟุกหรือไม่นะครับผม ปลานิลมันเป็นฝูงอยู่นู่นเลย ตัวใหญ่อยู่ ขึ้นยากก่อน จะไปแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะตัวนู้น ลองใส่ดูเนาะเดี๋ยว เราจังหวะก่อน ให้มันไหลคู่ก่อน ที่คู่ก่อน โอ้ โหยิงไม่โดนไหลมาใกล้กว่าเดิม เฮ้ย ดูสิทุกคน พอผมยิงไม่โดนมันไหลมาใกล้กว่าเดิมอีก นะ โอ้โห ยิงไกลยิงไกลเลยยิงไม่โดน พอผมยิงไม่ไม่โดนนะมันไหลมาใกล้กว่าเดิมอีก เราดูก่อน เฮ้ยให้โอกาสแน่ ให้โอกาสแน่แม่ นะนะนะ โอ้มันไหลมาใกล้กว่าเดิมอีกเดี๋ยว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  ชิบหายเอ้ย ไหลมาใกล้กว่าเดิมอีก ขอโอกาสจักดอกเด้อ อืมทำร้ายจิตใจเหลือเกิน ทำร้ายจิตใจผมเหลือเกิน ดูดิ อืมไหลมาใกล้กว่าเดิมไง เดี๋ยวเดี๋ยว ขอโอกาสจักดอก จักทีเด้อจักทีเด้อ มันหายไปแล้วทุกคน ปอด ปะนิน มันหายไปแล้ว เสียดายครับ ยิงใกล้ไปหน่อย ผมเผื่อไม่มากพอ เผื่อไม่มากพอครับ โอ้ย โอ้ ไปแล้ว เสียดายครับ โอ้โหทุกคนเอ้ย เห็นไกลๆอ่ะผมว่าน่าจะสักเกือบเกือบสามสิบเมตรได้ยิงลูกดอกไปตกก่อนครับ พอยิงไม่โดนนะ แม่ไหลเข้ามาใกล้เลย เออไม่ได้เอากระสวยสำรองด้วย เป็นฝูงเลยอ่ะสี่ห้าตัวเลยไอตัวแดงอ่ะตัวผู้ใหญ่ โอ้โหพอเราไม่พร้อมนี่ ดึงกระสวยมาผมไม่เอากระสวยสำรองไงเพราะผมขึ้นจากปลากายมาขึ้นมาถึงบันไดเหนื่อยๆลอยหนึ่งๆเลยแต่ว่าลอยไกลอ่ะโอ้ยถ้าผมมีกระสวยสำรองนะจัดแล้ว เออเสียดาย มาเดี๋ยวลองนั่งดูต่อนะครับเนาะก่อนที่ลมจะเข้าครับผม โคตรใจ โดนแล้วโดนแล้ว ไกลโอ้โห มันเลื้อยมา มันเลื้อยมาเลื้อยมันลึกมากเลยทุกคน โอ้โหเน่เน่เน่โอ้โห เฮ้ยหลุด โอ้ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุด โอ้โหมันเลื้อยมาติดพื้นเลย น้ำมันใสผมเผื่อเยอะมากเลยอะ โอ้โห ผมเผื่อเป็นเมตรกว่าเลย กดกล้องเกือบไม่ทัน โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่จะเข้าป่าแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ ไม้มันโคตรลึกเลย โอ้ ผมเป็นเงาเนาะผมคิดว่าอะไร อย่าเด้ออย่า อย่าพันตอให้เลยไข่เปียกนี่ ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้ ใส่พันตอข้างล่างครับ เออ มาโคตรลึกเลยอะ น้ำใสด้วย โอ้จริงๆด้วยพันตอนะครับ โอ้ เดี๋ยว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  อย่าขาดเด้อ อุ้ย มันมันมันจะมันมันจะหลุด หลุดไหม โอ้หลุดจริงๆโอ้อยู่ข้างล่าง พันตอจริงครับ พันตอพันตอ อือ เฮ้ย โอ้โห โอ้ ไหลมันลึกมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พันตออยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน ว่าวิดีโอจำไม่ได้หรอกว่ามันไหลมันลึกอะ ไหลมาเป็นเมตรเลยอะ ดีนะยางผมแรงอะ ไหลมันลึกเลยกดกล้องเกือบไม่ทัน โอ้โห ผมว่าน่าจะใหญ่กว่าตัวแรกที่ผมยิงนะผมว่านะ น่าจะใหญ่กว่า คิดว่าน่าจะใหญ่กว่าตัวเนี้ย ใหญ่กว่าแน่นอนตัวนี้ พันตอข้างล่างครับ โอ้ พันตอพันตอลองดูก่อน เอาต่อได้ไหม ลองดูก่อนนะมือเราคว้าได้ไหมเนาะ โอ้ยโอ้ย มันยังดึงอยู่เราไม่อยากล้างเยอะครับ ไม่รู้ว่าโดนเต็มเปล่านะครับ ลองดูก่อนนะ โอ้ ดึง โอ้ พันตอจริงครับ พันตอพันตอ โอ้โหนิดเดียวนี่อยู่ข้างล่างนั่นนี่ ให้ดูก่อนนะตออะไรนะ โอ้โหตอไม้ครับ ตอไม้ กิ่งไม้ อยู่ข้างล่างนั่นน่ะ เดี๋ยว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  เอาแล้วละครับทุกคน อยู่ข้างล่างผมถอดเสื้อผ้าหมดแล้ว ไม่รู้ไซส์ไหนนะครับเนาะ แต่ว่าผมว่าน่าจะใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ มันไปพันกับไอ้มายาลาบนะครับทุกคน นี่พันกับมายาลาบข้างล่างนี่เลย นี่ผมไม่ได้เอาหน้ากากมาด้วยครับ คือไม่ได้ไข่เปียกนานแล้วด้วย เห็นเงาเงาอยู่นี่นะ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ ตรงนี้นะครับน่าจะมาสักสองเมตรได้อยู่ครับ โอ้โห ลึกอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปเอาเลยนะครับสามสองหนึ่ง โอ้โอ้ อาอา อา โอ้ อา โอ้โห ในตัวแล้ว โอ้ โห โอ้โห โอ้ขนาดผมเผื่อเยอะมากนะครับนี่ ผมเผื่อเยอะมากนะ นี่ โอ้โห เนื้อสูสีกับตัวแรกนี่แหละ สูสีกับตัวแรก ผมเผื่อเยอะเลยนะครับนี่ ยังโดนแบบเตยหลังเขาทะลุข้างล่างเนาะ ถ้าเผื่อไม่เยอะนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ดีตัว น้ำมันใสเนาะ น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกับตัวแรกเลยอะ สุดยอดทุกคน โอ้ งานลูกดอกพอกเจ็ดเซนลูกละหกสิบบาทผมบอกเลยนะครับว่ามุดน้ำดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาแล้วสุดยอดมากปลาน้ำลึกไม่ต้องห่วงครับได้ทั้งผิวน้ำและใต้น้ำใครสนใจก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ปลาก่อนเลยแล้วกันครับผม งานนี้ไข่เปียกเลยทุกคน โคตรหมานเลยวะเนี่ย โคตรหมานเลยครับนี่ ปลากายใหญ่ โอ้โห ผมต้องไข่เปียกเลย น้ำจุดที่ผมลงก็อยู่ประมาณสามเมตรนะครับทุกคน นี่ครับ <coughs> ยักษ์ใหญ่จริงๆน่าจะ รุ่นเดียวกันเลยครับนี่ โอ้โห ทุกคนเลยใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหมวกนิดนึงก่อนจะได้เห็นหน้าเนาะ เนี่ย ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่จริงนะนี่ ดูครับโอ้โห โอ้โห คุ้มค่าอย่างยิ่งเลย โอ้ ผมเห็นมันไหลมาผมกบเกือบกล้องกดไม่ทันเลยอะ เกือบไม่ทันเลยตัวเนี้ย โอ้โห ผมก็ถือว่าโชคดีมากเลยครับเนาะ เพราะผมก็ได้สองแต้มแล้วแหละส่วนช่างตอนนี้ก็คือยังไม่ได้สักแต้มเนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกยังพอมีเวลาอยู่นะครับเดี๋ยวเรานั่งดูต่อนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับผมเลยครับคลิปนี้ครับผมตัวใหญ่จริงๆ <laughs> ยังไม่เห็นแบบ ปลากายมันไม่ค่อยผุดนะแต่ว่ามันล่องอ่ะทุกคน เออมันล่องลึกๆอ่ะเออ แต่ก็ถือว่าได้ตัวมาเดี๋ยวผมนั่งดูต่อเลยนะครับเผื่ออาจจะมีฟุกนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ ย้ายมาอยู่กับช่างใกล้ๆนี่นะ ช่างอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ผมอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ลมเข้าครับลมเข้า ถึงแก่เวลาแล้วด้วยครับ ลมเข้าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆก็ถึงแก่เวลาแล้วแหละทุกคน ก็ ผมก็ได้สองตัวเนาะปลากายใหญ่ ใหญ่เลยอะโอ้เอาแบบลากกระสวยผมไปเลย แล้วก็ช่างก็ยิงหลายทีอยู่นะครับเนาะแต่ว่า จังหวะมันไม่ได้ครับทุกคนจังหวะไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมกับช่างก็น่าจะกลับกันเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่านี่ก็ถึงแก่เวลาแล้วครับถ้าผมกลับช่างก็ อยากกลับไปด้วยครับเนาะเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยอยากอยู่ครับเนาะไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วกันนะครับ ช่างเนาะ ก็เดี๋ยวช่างกับผมก็จะพายเรือไปเจอกันอีกทีที่ฝั่งเลยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวพวกเราไปกันครับผม พงกับบุมี เอ้าช่างมาถึงฝั่งก่อนแล้วเหรอช่าง
ครับผม
<laughs> ทุ่นพายไวเนาะ
เจอไอ้
ทุ่นพายไวกว่าเรือ
ของแท้เนาะ
โอเคถึงฝั่งละ
น้ำเย็นไหมตา เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
ครับทุกคนผมก็พายมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวช่างกับผมก็เคลียร์แล้วก็เดี๋ยวเราไปชั่งปลาทีที่บ้านครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเนาะช่างเนาะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันทีที่บ้านนะครับผม ครับแล้วก็ ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มีช่างตรีนะครับ มา ชั่งปลากับผมที่บ้านครับก็วันนี้เราไปก็พูดถึงก็ไม่ค่อยเจอปลาเนาะช่างเนาะ
ครับ
เอาจริงๆนะวันนี้ไม่ค่อยเจอเลยเนาะ
มัน ไม่ค่อยเจอเจอก็แบบ
เออ
ขึ้นไวลงไว
เออ ผม
มัน
ผมมาโชคดีที่ว่าผมไปถึงผมเจอปลาช่อนนะแต่มันโผล่ไกลเนาะ ผมยิงตรงตัวลูกมันไปช้อนใต้ท้องมันก็เลยโดดแล้วก็ มา มาเจอปลากายตัวนึงน่าจะเป็นตัวตัวนี้แหละยิงตัวนี้เสร็จ แล้วก็เจอเพิ่งขึ้นห้างนะเจอปลานิลโอ้โหสี่ตัวนู่น อยู่ไกลมากเลยแต่ว่าตัวมันใหญ่นะผมก็เลยลองยิงลูกดอกไปไม่ถึงครับยิงเสร็จโอ้โหไหลมาใกล้เรือมากเลยแต่ผมไม่มีกระสวยสำรองอะช่าง
ครับ
ก็เลยไม่ได้ยิงเลยพอขึ้นเสร็จปั๊บหายเลย แล้วก็สักพักผมก็ขยับไปใกล้ช่างขึ้นก็ฟุกเจออีกตัวนึงเนี่ยครับ โอ้โหไหลมาเป็นเมตรเลยทุกคนเอ้ยลองดูในวิดีโอนะครับ ไหลมาเป็นเมตรผมเผื่อเยอะมากเผื่อเกือบสองเมตรนะครับ ก็เลยได้มาอีกตัวนึง
อืม
ครับสำหรับช่างนี้เป็นไงครับวันนี้
โอ้วันนี้ ยิงไปสี่ห้าทีนะ
<laughs> เนาะ
แต่ว่ามันปลามันขึ้นในช่องป่าครับคือ
อืม ครับ อืม
จังหวะเผื่อเรามันไม่ได้
ครับ
ยิงมันมันก็ติดป่าก็คือถ้าเรากดให้วิถีลูกมันต่ำลง
อืม ครับ
ลูกมันก็ไปโดนป่าก่อนมันก็ไม่โดนปลาอยู่ดี
อืม ครับ ก็
จังหวะมันไม่ได้
พูดถึงการยิงปลาก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยครับเนาะจังหวะปลาเข้าผมผมก็ได้จังหวะปลาเข้าช่างช่างก็ได้ครับเนาะ
ครับ ครับ
มาครับเดี๋ยวเราลองมาชั่งครับชั่งจากตัวนี้เลยชั่งว่ากี่กิโลครับตัวนี้ ให้ช่างเดาก่อน
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งเนาะ
อ่า
ผมว่าสักสี่กิโลหนึ่งครับ
อ่า
สี่กิโลสักสี่กิโลสองแล้วกันผมยังไม่เรายังไม่ได้ชั่งเลยนะครับเนาะ
อ่า อ่า
เราลองชั่งดูนะครับ
มาลองดูสิ
ลองดูนะลองดู เออ เอาช่างรถ
เอ้ยสามโล
โอ้ย สามโลเก้า
สามโลเก้า
อืมสามกิโลเก้า
อ่า ตัวนั้นสามโลเก้าเนาะอ่ะ
อ่ะตัวนี้เอาเท่าไหร่
ตัวนี้ผมว่าสี่โลสองเอา
สี่โลสอง
เอา
ผมว่าสักสี่สี่กิโลแล้วกันเอาตัวนี้ตัวนี้หลังมันจะหนากว่าเนาะ
เอาเอาลองดูอ่า
เอาลองดูนะครับลองดูนะ
อ่า
ตึ๊บ
ปึ๊บ นั่น
โอ้โหสี่กิโลสองครับตัวนี้
<laughs>
เพราะว่าหลังเขาจะหนากว่าเนาะช่างเนาะ
ใช่ครับซื้อไม่ถูกแต่หวยวะ
โอ้โห ถือว่าคุ้มค่าเลย หวยหวยออกสี่สองไม่ดีวันนี้วันนี้แล้วช่างเนาะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวผมก็จะแบ่งปลาให้ช่างกับผมคนละตัวเลยนะครับ ส่วนตัวผมครับผมอยู่กับลูกแค่สองคนครับ ผมจะเลือกเอาตัวเล็กนะครับ ผมจะเอาตัวใหญ่ให้กับช่างนะครับ เพราะว่าช่างอยู่กับลูกสี่คนนะครับเนาะ
ครับ
ผมก็เอาตัวเล็กเอาตัวใหญ่ให้ช่างนะครับ ก็ต้องขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่ช่างมีให้กับผมด้วยเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆจากทุกๆคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆ เข้ามากดไลค์เข้ามาพูดคุย เข้ามาอุดหนุนสนับสนุนสินค้าของผมเลยนะครับ ก็คลิปนี้ช่างกับผมก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเราจะไปไปใหม่ด้วยช่างเนาะ
ครับ
ครับเผื่อฟุกด้วยครับ ไปคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับช่างครับ
ครับผม
เราเคลียร์ปลาเลยช่างเดี๋ยวว่างๆก็ไปจัดใหม่เนาะ